สวัสดีจ้า สวัสดีวันพุธนะคะ มาทำงานค่ะพี่น้องค่ะ ทำงานเช้านะวันนี้เข้างาน 9 โมง 9 โมงเช้า เลิกบ่าย 3 โมงครึ่งค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ โอ้ หัวหน้ามาเร็วจังเลย เป็นไงเนาะพี่น้องป้องปายสุขทุกคน สบายดีบ่คะ บ้านเฮาหนาวหนาว หนาวแล้วเนาะบ้านเฮาเนาะ ทั้งกาฬสินธุ์กะหนาวคือกันพี่น้องค่ะ หนาวค่ะ อยู่นี่ก็หนาว บ้านเราก็หนาวเนาะพี่น้อง สู้ไปค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ทำให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ ใส่เสื้อหนาๆ น้ำบ่อาบก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องค่ะ ต้มน้ำอาบพี่น้อง แต่ผิวก็แตกเด้อค่ะ กะซ่าง ทาครีมเอาเนาะค่ะเนาะ เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะจ๊ะแป๊บหนึ่ง มาจ้ะ ทำผมก่อนนะคะ มัดผมก่อน ซะ แล้วก็ใส่หมวก จ้ะ เสร็จแล้ว ไปจ้ะพี่น้องค่ะ ใส่ไว้ไปเฮ็ดงานก่อน สู้ๆ นะคะ ลงคลิปไปเรื่อยๆ เนี่ยนะจ๊ะ ลงรัวๆ เลยค่ะ <coughs> ลงรัวๆ เลยเด้อพี่น้องเอ้ย พอให้มันเขียวบ่หยังดอก <laughs> แดชบอร์ดมันแดงลงเลย ลงหลายๆ พี่น้องค่ะ ลองเบิ่ง จางไว้ลงเรื่อยๆ เลย เห็นบ่ มันเขียว เริ่มเขียวแล้ว แดชบอร์ดเริ่มเขียวแล้วพี่น้องค่ะ ลงไปเรื่อยๆ นะคะพี่น้องค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะพี่น้องค่ะ